เป็นสีดำ <laughs> ของคนอื่นคือเขาสว่างนะแต่ของพี่แบบดำมืดอะยังกับบ้านผีสิงนะครับนะบ้านพี่ก็จะประมาณนี้ครับผมห้องพี่นะมีทีวีนะฮะแล้วก็แบบมีลำโพงใหญ่สองข้างนะครับแล้วก็มีกีตาร์นะครับคู่ใจแล้วก็มีที่นอนครับผมมีชั้นวางหนังสือเล็กๆนะครับเอาไว้ตอนก้มตอนจะนอนอ่านหนังสืออะไรแบบนี้แล้วก็ก้มเก็บได้นะครับผมนะแล้วส่วนของนี่เป็นเครื่องเปิดเพลงครับนี่เลยเราสามารถเปิดเพลงได้ครับผมแต่ว่าพี่ไม่กล้าเปิดเพลงนะเพราะว่าเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับผมก็เลยเอาไว้แค่นี้กันก่อนเนาะโอเคและนี่ส่วนที่พิเศษก็คือมันมีไฟ RGB ด้วยทุกคนนะเดี๋ยวพี่สาธิตให้ดู Setting ครับผมเราสามารถปรับสีไฟได้ด้วยนะแบบว่าหลอดไฟเราเป็นสีอะไรก็ตามใจชอบเลยแต่พี่ขอปรับเป็นสีแดงก่อนครับนะครับพี่ชอบสีแดงถ้าทำห้องจริงๆพี่ก็อยากได้ประมาณนี้นะครับโอเคนะแล้วตอนนี้เรา 50,000 แล้วใช่ไหมเป้าหมายเราคือ 100,000 Subscribe เราอยากรู้กันว่าโลกมันจะเป็นยังไงครับ